ตอนนี้นะคะก็มาถึงที่เมือง Bath เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงใจกลางของเมือง Bath นะคะ ตรงจุดจอดรถก็คือ car park South Gate นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินจากตรงนี้ไปนะคะ
ก่อนอื่นนะคะ เราก็มารู้จักเมืองบาธกันก่อนนะคะ เมืองบาธนะคะก็ตามชื่อเลยค่ะ มาจากชื่อของโรมันบาธนั่นเอง เพราะว่าที่นี่นะคะในสมัยอดีตเนี่ยเคยมีชื่อเสียงในการที่เป็นบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติ ที่มีตำนานเล่าว่าเจ้าชายบาดดนะคะ ซึ่งป่วยเป็นโรคเรื้อนและได้รับการอาบน้ำในบ่อน้ำพุร้อนที่เต็มไปด้วยโคลนแห่งนี้ ก็เลยกลายเป็นชื่อของเมืองนี้เป็นต้นมานะคะ ในช่วงที่สมัยโรมันเรืองอำนาจนะคะ ประมาณศตวรรษที่1นะคะ ก็ได้มีการสร้างศูนย์การอาบน้ำและสปาแห่งนี้ขึ้นมา จนกระทั่งในเกิดการล่มสลายของจักรวรรดิโรมัน โรงอาบน้ำแห่งนี้นะคะ ก็ถูกทิ้งร้างและเสื่อมโทรม พระเจ้าเอ็ดการ์นะคะ ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์แรกของอังกฤษที่ได้มีการรวมประเทศอังกฤษให้เป็นปึกแผ่น และได้มีการประกอบพิธีราชาภิเษกขึ้นที่นี่ เมืองบาธก็ได้รับการฟื้นฟูอีกครั้ง จนเข้าสู่ยุคทองของเมืองบาธในช่วงศตวรรษที่ 18 นะคะ เมืองนี้นะคะกลายเป็นเมืองสปาที่ทันสมัยนะคะ เป็นที่นิยมอย่างสูงในหมู่ชนชั้นสูงของคลังอังกฤษ และมีนักสถาปนิกชื่อดังนะคะคือจอห์นวูดเป็นพี่และน้องนะคะ ได้มีการออกแบบสถาปัตยกรรมในเมืองแบบจอร์เจียนะคะ ด้วยการใช้หินบาธสีน้ำผึ้ง โดยสถาปัตยกรรมที่ออกแบบก็จะเป็น Royal Crescent The Circus และก็ Pulteney Bridge นะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นในส่วนต่อไป โบสถ์ด้านหน้านะคะคือ Bath Abbey ถือว่าเป็นศูนย์กลางของศาสนาเมืองบาธเลยนะคะ ซึ่งในอดีตเนี่ยก่อนที่จะมีการสร้าง Bath Abbey นะคะ ก็จะมีอาคารเก่าอยู่ อาคารเก่านี้นะคะ ต้นแบบของพิธีราชาภิเษกของกษัตริย์อังกฤษนะคะ โดยกษัตริย์องค์แรกที่มีการราชาภิเษกขึ้นที่นี่ก็คือ พระเจ้าเอ็ดการ์นะคะ ด้านข้างโบสถ์นะคะคือโรมันบาธนะคะ ไฮไลท์ของเมืองนี้ก็คือที่จุดนี้นะคะ แต่นินไม่ได้เข้าไปเพราะว่านินมองว่าเรามีเวลาน้อยและอย่างหนึ่งเราต้องไปต่อคิวซื้อตั๋วและคิวค่อนข้างยาวนะคะ เราก็เลยตัดออกไป จุดทางเข้านะคะจะอยู่ด้านหน้า Bath Abbey นะคะ เราก็มุ่งหน้ากันไปต่อเลยนะคะ ก็จะเป็นถนนด้านกลางนะคะ ที่ถนนตรงนี้นะคะ เหมือนในหลาย ๆ เมืองนะคะ ก็จะเป็นถนนที่เหมือนกับเป็นแหล่งช้อปปิ้งเลยนะคะ ถนนนี้จะมีคนเดินค่อนข้างพลุกพล่านนะคะ เส้นทางที่นินใช้เดินนะคะ จากที่เราออกมาจาก Abbey นะคะ ก็จะเป็นเส้น Union Street และหลังจากนั้นเราเลี้ยวเข้า Upper Borough Wall
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting.
I'm lost in my imagination. And there's one thing that I
เราก็จะไปเจออีกหนึ่งไฮไลท์ของเมืองนะคะ คือพูโตนีบริดจ์นะคะ สะพานพูโตนีนั่นเอง สะพานพูโตนีแห่งนี้นะคะ ได้รับการมอบหมายจากตระกูลพอตนีนะคะ เพื่อที่ต้องการจะเชื่อมระหว่างใจกลางเมืองบาธกับที่ดินอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำอาวอนนะคะ เป็นแผนของการพัฒนาเมืองใหม่ ลักษณะเด่นนะคะ ก็คือเป็นสะพานที่มีการสร้างร้านค้าอยู่สองฝั่งของสะพาน ไม่ไกลจากสะพานพูโตนีนะคะ เราก็จะเจอตลาดนะคะ Bath Guildhall Market นะคะ ซึ่งเป็นตลาดในร่มนะคะ ด้านในนะคะก็จะมีเป็นร้านค้า ร้านอาหารของที่ระลึก หนังสือแฟชั่นของใช้ในบ้าน และอื่นๆนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะที่นี่
need from you. Can you come through? Yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? I might lose my mind. Waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me. I'm doing decently, just glad that I can be, yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ain't got much to do. Too old for my hometown. Went to bed at noon. Couldn't put my phone down. Scrolling patiently.
ในที่สุดเราก็มาถึงนะคะที่นี่คือ
It's all the same to me.
The Circus นะคะ ซึ่งออกแบบโดย John Wood the Elder นะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Stonehenge แล้วก็โคลอสเซียมในกรุงโรมนะคะ เป็นอาคาร 3 อาคารนะคะ ต่อด้วยกันเป็นวงโค้ง เป้าหมายสุดท้ายของการเยี่ยมชมเมืองบาธนะคะ ก็คือ The Royal Castle นะคะ
Just faces on a screen, yeah. I'm trying to realize It's alright to not be fine.
The Royal Crescent นะคะ คือกลุ่มอาคารรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวที่ออกแบบโดยใช้สถาปัตยกรรมของจอร์เจียน และตอนนี้นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงให้เห็นถึงชีวิตความเป็นอยู่ของชนชั้นสูงในสมัยจอร์เจียนนะคะ
On your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting.
สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นอันสุดท้ายของเมืองบาธแล้วนะคะ Royal Crescent นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยค่ะ โอเค จบ
I'm lost in my imagination. And there's one thing that I